เกิดอะไรขึ้นล่าสุดทางพี่แอนอรดีทำน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ร้องไห้แต่เช้าเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับประเด็นนี้กำลังว่อนบ้านฮักของน้องฮักแพงเลย ที่ได้มีการมาเห็นปฏิกิริยาของทางแอนอรดีหรือทางพี่แอนที่กำลังดังมากๆในตอนนี้นะคะ ได้มีการ พูดถึงน้องฮักแพงและเป็นอีกหนึ่งคนที่รอดูความสำเร็จของน้อง มันไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะคะ ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยมองดูเราในทุกอย่างนะคะ ในทุกฝีก้าวความสำเร็จของเรา แล้วก็เชื่อว่ามีอีกหลาย ๆ คนที่คอยดูน้องฮักแพงเจริญเติบโต หนึ่งเลยแหละพ่อเอะระเบียบวาทะศิลป์ที่สาวเนยเห็นบ่อยมากๆนะคะ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คน โดยเฉพาะพ่อโจเองก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นผู้บริหารวงก็คอยดูความสำเร็จของลูกน้องเช่นเดียวกันค่ะ แล้วล่าสุดเองเลยพี่แอนอรดีไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาพูดแบบนี้กับน้องฮักแพงทำให้น้องถึงกับร้องไห้ออกมาเลยค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้เองย้อนกลับไปสำหรับโพสต์ของทางแอนอรดีค่ะ พี่แอนอรดีเองนะคะ ได้มีการออกมาโพสต์ไว้ บอกว่าสำหรับคนที่อยากสู้ เนี่ยดูแอนเป็นตัวอย่างสู้มา 16 ปีกว่าจะมีวันนี้ทำให้ฮักแพงเนี่ยสุดทนออกมาแชร์นะคะ จนทำให้พี่แอนมาโผล่คอมเมนต์ค่ะ แอนอรดีเองนะคะ พี่แอนอรดีได้มีการโพสต์ไว้ในเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่า เนี่ยกว่าที่มันจะปังหรือจะดัง มันก็แลกอะไรมามากเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาชีวิต แล้วก็บอกต่ออีกว่าอย่าคิดว่ามันง่าย กว่าจะเป็นที่รู้จักสร้างตัวตน สร้างตัวเองไปเรื่อยๆ อย่าหลงทาง แอนเนี่ยก็ 16 ปีกว่าจะมีวันนี้ แต่แอนก็ไม่เคยท้อ ไม่ได้ออกนอกทาง ยังคิดเสมอว่าจะเป็นวันของเรา สุดท้ายมันก็คือเรื่องจริง แค่มีวันนี้ก็ดีที่สุดแล้ว โอ้โห พี่น้องนี่ก็คือคำบอกของทางพี่แอนอรดีค่ะ ได้มีการโพสต์ไว้แล้วก็ขอบคุณที่คอย support ผู้หญิงคนนี้นะคะ โพสต์ของทางพี่แอนอรดี แล้วทำให้ฮักแพงเองเนี่ย ได้มีการมาแชร์บอกว่าสู้ จนกว่าจะมีวันของเรา คนที่เป็น FC น้องฮักแพงจะทราบดีว่าน้องเนี่ยสู้ สู้มาโดยตลอดนะคะ สู้แบบหลังชนฝา โดยเฉพาะสู้กับดราม่าแล้วก็สู้กับเหล่าแอคหลุมต่างๆ ที่คอยเหยียบย่ำน้องให้จมดินค่ะ คือพี่แอนอรดีก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์น้องบอกว่า ทำต่อไป และอย่าลืมคนที่ให้โอกาสและสนับสนุนเรา แล้วก็บอกว่าพี่แอนจะคอยเป็นกำลังใจให้หนูอยู่ห่างๆ คอยดูวันที่หนูทำตามฝันของหนูได้นะ โอ้โหทุกคนมันทัดใจ มันทัดใจกับคำพูดของพี่แอนมากๆ เป็นแบบอย่างที่ดีของน้องๆได้เลย และทางฮักแพงก็ได้มีการมาตอบกับคอมเมนต์บอกว่าหนูน้ำตาไหลเลยค่ะพี่แอน พี่คือศิลปินแบบอย่างที่ดีของน้อง ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจหนูได้สู้ต่อ หนูจะรอวันนั้นค่ะ สาวเนยจำได้แม่นเลยเคยไปเจอน้องฮักแพงน้องก็บอกว่ารอนะรอหนูมีวันนั้นวันนั้นหลายๆคนก็ทราบดีว่ามันคือวันอะไรนะคะทุกคนหลังจากนั้นทางน้องฮักแพงก็ได้มีการมาโพสต์ความในใจถึงพี่แอนบอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยหนูนั่งร้องไห้เลยเพราะคำพูดกำลังใจจากพี่แอนหนูจุกไม่รู้จะพูดคำไหนออกมาหนูดีใจหลายจ้าศิลปินที่หนูปลาบปลื้มมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่หนูยังน้อยๆเมื่อนี้เพิ่นได้มาส่งกำลังใจให้หนูได้สู้ต่อแล้วก็ดูแบบห่างๆหนูจะทำตามที่พี่แอนบอกนะคะ ทำให้พี่แอนและพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนได้เห็นวันที่หนูทำตามฝันตัวเองได้นะคะแล้วน้องก็แปะโพสต์รูปตัวเองพร้อมกับคอมเมนต์ของทางพี่แอนอรดีค่ะทำให้เหล่า FC ของน้องฮักแพงเนี่ยต้องบอกเลยว่า สำหรับน้องเนี่ยสวยและพัฒนาการดีขึ้นนะ พี่เนี่ยเป็นคนภาคกลางเข้ามาดูน้องเพราะว่าน้องเนี่ยมีดราม่าเยอะ มากมายกับเด็กอายุเท่านี้ถือว่าเธอเก่งมากๆถ้าเป็นลูกหลานพี่คงภูมิใจมากๆเลยพี่เชียร์มวยรองเสมอชอบคนที่มีความพยายามใต้แรงกดดัน แล้วก็บอกอีกว่าถ้าผ่านไปได้เราจะแข็งแรงแล้วก็แข็งกร้าวบ่มีไผ ที่จะเกลียดและเหยียดเราได้นะคะจงยิ้มให้เขาและขอบคุณที่กระตุ้นให้เราพัฒนาตัวเองเสมอ แล้วน้องก็บอกว่าขอบคุณนะคะพี่นะคะเนี่ยแม่แอมก็บอกว่าลูกสาวสู้ๆชีวิตมีจังหวะและมีเวลาที่เหมาะสมลูกทำดีแล้ว ทำต่อไปเรื่อยๆอดทนนะลูกเก่งมากๆแม่เชื่อว่าหนูทำได้นี่แหละค่ะก็เป็นคอมเมนต์ที่หิวใจมากๆของแต่ละคนแล้วมีอีกหลายร้อยคอมเมนต์เลยนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจน้องฮักแพงหวังว่าน้องจะทำได้สักวันหนึ่งนะคะสำหรับความฝันสิ่งที่น้องนึกคิดไว้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ความฝันของเราไม่เท่ากันบางคนพอใจในสิ่งที่ตนเองมีบางคนไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีบางก็บอกว่าสิ่งที่ฮักแพงเป็นตอนนี้มันถือว่าสุดยอดแล้วแต่สำหรับน้องมันอาจจะยังไม่สุดยอดเหมือนที่น้องต้องการนะคะทุกคนความฝันความทะเยอทะยานของเราไม่เท่ากันแล้วยิ่งน้องฮักแพงเนี่ยโดนเหยียดโดนเหยียบโดนเกลียดโดนโจมตีมากแค่ไหนนี่แหละคือพลังผลักดันที่ดีที่สุดทำให้น้องฮักแพงเนี่ยกล้าที่จะก้าวนะคะเฮาบ่กล้าเฮากับบ่ก้าวนะคะแล้วไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ที่แบบว่าคอยอยู่ข้างๆน้องก็ต้องแข็งแกร่งด้วยนะเพราะว่าโดนดราม่าไปตามๆกันค่ะ ใครอยู่ใกล้ฮักแพงโดนดราม่าหมดจริงๆไม่ว่าจะแบบว่าเมนเทอร์สีดีปานใดเธอก็ถือดราม่านะคะเพราะว่าเธอไปอยู่ข้างฮักแพงมันก็กลายเป็นแบบนี้ออกมาแล้วตอนนี้สิ่งที่สาวเนยเห็นเลยอยากส่งกำลังใจน้องอีกอย่างหนึ่งก็คือ สาวเนยเนี่ยชอบไปอ่านคอมเมนต์ตามเพจนั้นเพจนี้ สิ่งที่เห็นเลยคือ มันจะมีคนที่แอบอ้างว่าเป็น FC ของน้อง มีคนแอบอ้างว่าเป็น FC ฮักแพงนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วไปคอมเมนต์ในพื้นที่คนอื่น แล้วก็บอกว่าฮักแพงอย่างนั้นฮักแพงอย่างนี้ อันนี้ก็คือบอกเลยว่ามันไม่ได้ แล้วล่าสุดเหมือนกันที่สาวเนยทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับศิลปินกำลังจะดัง FC จะพาซวยแบบเนี้ย คลิปนั้นไม่ได้หมายถึงน้องฮักแพงเลยแม้แต่เสี้ยวเล็บเดียวนะคะ ทุกคน คลิปนั้นหมายถึงนักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่งนะคะ ไม่เกี่ยวกับนักร้องหมอลำเลย นั่นแหละไม่อยากให้ไปโยงประเด็นกันมั่ว แล้วคนเสียหายมันคือตัวศิลปินนะคะ ทุกคน อยากให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วย แล้วในช่วงนี้น้องเนี่ยกระแสกำลังมานะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับกลุ่มปิดเนี่ย ก่อนที่จะจบคลิปวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ ฟ้าวไปซื้อ ผู้ใดบ่ทันซื้อนะคะ กลุ่มปิดของทางพี่บอยเบิกบาน กับทางนี่แหละทำด้วยกันนะคะ ก็มีฮักแพง แล้วก็พี่มานะ เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษในงานนี้ของ Big Boy Live EP 1 ก็รอดูกัน บัตร 129 บาท อยากให้พ่อๆ แม่ๆ FC เข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเยอะๆ เพื่อที่จะเป็นการซัพพอร์ตสนับสนุนน้อง ถ้า engagement มันดีหรือว่าผลตอบรับดี ก็จะมีคนจ้างน้องไปเรื่อยๆ ไลฟ์นั้นไลฟ์นี้ เพราะว่าน้องก็ขึ้นไลฟ์สดกลุ่มปิดมาเนี่ย เนี่ยเป็นไลฟ์ที่ 2 แล้ว แล้วก็เห็นว่ามีการเชิญน้องไปเข้ารายการไปกลุ่มปิดอะไรอีกหลายรายการที่สาวเนยยังไม่รู้รายละเอียดนะคะ ก็ต้องรอชมกันต่อไป ว่าคนที่ปฏิบัติดีประพฤติดีย่อมเจอทางที่ดี อาจจะใช้ระยะเวลาบางคนเนี่ยเหมือนพี่แอน 16 ปี บางคน 20 ปี บางคนครึ่งชีวิตถึงจะดังก็มีค่ะ